นี้นะคะเป็นโรงทานแจกพิซซ่านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะตอน ได้ เขาเดี๋ยวค่อยวิ่งมานะ นี่นะคะตอนนี้รอนะคะรอให้พิซซ่าสุกนะคะ เขาบอกว่าแห่กฐินช่วงบ่ายโมงนะคะตอนนี้โรงทานก็กำลังจะ แจกกันอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะพิซซ่ามาแล้วค่ะ วัดนี้ก็เป็น3วัดที่น้องปีจะต้องมาลำแห่กฐินนะคะ เป็นวัด ของวีระโชคนะคะทุกคนค่ะ ก็จะรอจน ให้ถึงเขาแบบรอให้ถึงเวลาแห่กฐินนะคะ ยืดมากๆนะคะลองดูนะคะ มา ขออนุญาตถ่ายนะคะค่ะ
ต่อแถวก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
อร่อยเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าอร่อยนะคะมาเอาพิซซ่าอีกนะคะพอตอนนี้เขาก็ทำพิซซ่าแจกนะคะคนที่ทำพิซซ่าเขาก็อยากให้เราได้กินนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวน้องปีจะกินให้ดูนะคะ นะคะป้าที่เขาทำบอกว่าให้มาเอาอีกนะคะเพราะวันนี้เขาพิซซ่าเขานี่อย่างนี้เลยนะคะทุกคน โอ้นี่เลยนะคะชีส นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเดี๋ยวจะไปต่อแถวเอาอีกรอบนะคะ นี่นะคะมาต่อแถวรอบสองนะคะ อร่อยมาก พอเอาไปเมื่อกี้นะคะลูกตาลแย่งหนึ่งนะคะ เรามาต่อแถวใหม่ค่ะทุกคน
จะขายอยู่ที่ซอยวัดด่านนะคะ
อ๋อซอยวัดด่านที่สำโรงเหรอคะ
วัดด่านสำโรง
อ๋อโอเคค่ะ
ด่านสำโรง54จะมีหน้าร้านชื่อกินจุพิซซ่า
อ๋อ ถ้าใครอยากกินไปได้เลยอ๋อ
ไปได้เลยค่ะได้เลยมีใน LINE MAN ใน LINE MAN ในไรเดอร์นะมี
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
หนู ทำ YouTube น้องปีโคตรอยากรวยค่ะ
อ๋อ
ก็เพิ่งได้ทำไม่ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
โอเค
จ้ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่นะคะใครอยากกินนะคะไป ซอยวัดด่านนะคะที่สำโรง
สำโรง 54
จ้า
เอาเลยถูกถึงแล้วค่ะถึงแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วเดี๋ยวรอ
นี่นะคะ นี่นะคะเขามาด้วยตัวเองเลยนะคะวันนี้ นี่โอ้โห ใครอยากกินไปนะคะที่ซอยวัดด่านที่สำโรงค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะพิซซ่า
เสียค่าอะไรบ้าง
รอบสองนะคะมาตาเร็วมาดึง ว้าว ว้าวเลยไหม อร่อยมากเลยนะคะ เมื่อกี้ป้าที่ทำพิซซ่านะคะ ป้าบอกว่าป้าอยู่ที่สำโรงนะคะซอยวัดด่านนะคะใครที่อยากกินนะคะไปได้เลยนะคะ
ฟังคำชี้แจง ว่าอายถูกแย่งหรืออายเต็มใจ ขอจงได้เอาความจริงมาว่าขอจงได้เอาความจริงมาว่าที่บอกแยกมาทั้งน้องมาเขาเลิกหรือเขาบอกกันต่อ บอกว่า
อร่อยมาก
อยากรู้เขาเป็นใครคนที่
กินไหม อร่อยไหม